สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เจสซี่มาแจกสูตรข้าวผัดทำง่ายๆแบบคนขี้เกียจขี้เกียจกันจ้า อันดับแรกสับกระเทียมให้ละเอียดเลยนะจ๊ะ นี่สับให้ละเอียดแบบนี้เลย ตามมาด้วยต้นหอมซอย จะเยอะหรือจะน้อยก็แล้วแต่ใจเลยนะจ๊ะ และอันนี้ก็คือผักรวมจ้า หาซื้อได้ในห้างนะ อันนี้คือหมูกระป๋องชนิดไหนแบรนด์ไหนก็ได้จ้า หั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆ ถ้าใครไม่มีจะใช้เป็นฮอทดอกก็ได้นะ ไม่ว่ากันก็อร่อยเหมือนกันนั่นแหละ และที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่ไก่2ฟอง แล้วก็ข้าวข้ามคืนจากเมื่อวานเลยนะ เอามาจากตู้เย็นเลย ผสมรสชาติด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา แล้วก็ใช้มือขยำขยำขยี้ให้มันเข้ากันเลยจ้ะ วิธีนี้จะทำให้เราประหยัดเวลาได้มากเลย หลังจากนั้นก็เตรียมน้ำมันให้ร้อน พอน้ำมันร้อนแล้วตอกไข่ลงไปผัดก่อนเลยจ้า โอเค ผัดผัดผัดมันให้มันสุกเลยนะ ถ้าจะให้สีเหลืองเยอะเราก็รอให้มันเซ็ตตัวหน่อยนึงแล้วค่อยผัด ประมาณนี้เลยจ้า แล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ก่อน กระทะเดิมเทน้ำมันลงไปนิดนึง ตามมาด้วยกระเทียมสับ ผัดให้หอมก่อนเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ใส่หมูกระป๋องของเราลงไปเลย นี่ผัดให้หอมเลย ผัดแป๊บเดียวก็ได้ละ เพราะว่าหมูกระป๋องของเราสุกแล้วนะจ๊ะ ถ้าใครอยากให้กรอบก็ทอดนานหน่อยไม่ว่ากัน ตามมาด้วยก็ข้าวผัดของเรานั่นเอง นี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผักรวมของเรา แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยจ้ะ ผัดให้ข้าวสุก แล้วก็ผัดให้ข้าวของเรามันดิดๆเด้งๆในกระทะน่ะ ก็เป็นอันสุกสุด <laughs> ว่าเป็นอันสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ และสุดท้ายก็ใส่ไข่ไก่ของเราลงไป ต้นหอมซอย แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ ขอบอกเลยนะ ข้าวผัดสไตล์เนี่ย ทั้งง่ายทั้งอร่อย ไม่ต้องกลัวว่าจะเหนื่อยเลย เพราะว่าเราผสมให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่อยลงกระทะผัด ก็จัดจานได้เลยจ้า ลองทำตามดูนะ รับรองทั้งง่ายทั้งอร่อย